ไปดิ ไปไป
สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่เกมเศรษฐี วันนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศมั่งเลิกเล่น Minecraft มาเล่นเกมเศรษฐีมั่ง โอเค เตรียมพร้อม ไปกันเลย
โอเคครับ
พร้อมยัง
เดี๋ยวเราคน
เริ่มเกม
พร้อมแล้ว
เริ่มเกม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
อัน
ขอตาเนี้ย
ก่อน
นี้
ได้ระดับสอง
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อีกแยะ
เหมือนเดิมเป๊ะ
โอเค
ด่านเดิมเป๊ะ
ลุย
ตาฉันแล้ว
แมน
แปด
เอ็ม เอ็ม คือไอ้เพิ่มขึ้น อืมแปดด้วยทุบสวรรค์เลยจ้า
สี่
สี่ได้ดับเบิลแล้ว
สร้างให้สร้างอย่างเดียว กดสร้างก่อนสิ
อ่ะฮะ <coughs> โอเคเคยใช้
ฮ่า
เสี่ยงดวง
ไม่มีอะ
หนี
ห้า
หนีไหมโอ้ ใช่
ห้า
โอ้ห้าห้าห้า
ฮ่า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 
เก้า
เออเก้ามั่ง
เก้า
โอ้
อืม
โอ้ย
ตาฉันแล้ว
โอ้
double สิบ
โอ้เล่มันได้สร้างในมาร์กเดียวว่ะเอ้ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหตัดเดียวมามันครับ
อีกแยะ
ขอหกของเด้เด้ ได้ไหมได้ไหมได้แล้ว
ห้า
ได้แล้วเย็บเป๊ะไปก็สร้างดีกว่าไหม
อืมทำเหมือนทั้งชีวิตนี้ไม่เคยมีอะไรเลยเนาะ
ไม่มี นี่ได้สร้างแล้วโอเค
ตาฉันแล้ว สาม
<coughs> เกือบ
แปด
อีกแล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ตึง
เก้า
เออเขาได้ตกสามสี่ครั้งนะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างตรงนี้แลนด์มาร์คใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
หก
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โห
โอ้โหมันใหญ่มาก
double สิบสอง
โหสิบสอง อีกแล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้โอ้โหชัดเลย
เจ็ด
โหเกือบตกของไอ้แฟง
ตกไหมตกไหม คู่มั่ง
double
แปด
งอ
เสี่ยงดวง
ไปไหนไหน กะกะกะกลัวที่ไหน
อันนี้ดีกว่า ใครใครว่าถ้าไม่รีบไปผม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 สลัดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
ฮ่า
ห้าอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
ต่อไปอะไร
หก
ห้าหก อ่ะเจ็ดไหมมีเจ็ดไหม
สิบเอ็ด
บอกให้มีเจ็ดไม่ใช่มีสิบเอ็ด
โอ้โห สร้างเลย สร้างตรงนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เราจะเว้ย
ห้า
ห้ามาเยอะ
เสี่ยงดวง
โอ้ยสัตว์ชิบหายแล้ว
ที่เป้าหมาย
มีนี่ไงทักษะคือ ไปไปทันทีอันไหนเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ สร้างแลนด์มาร์ค ใช่ไหม ใช่ไหม
ห้า
ไม่สร้าง
ไม่ได้
สร้างไม่ได้
ตาฉันแล้ว
อยากตกแลนด์มาร์คแฟง
แปด
เย่
ไม่นะ
แล้วมันก็สร้างแลนด์มาร์คอ่า
มีการ์ดดำ
ครับผม
ยังไม่ซื้อรอให้เงินเยอะกว่านี้ก่อน
เจ็ด
เย่
รอให้เงินเยอะกว่านี้
ตาฉันแล้ว
เย่
ก่อนแล้วกูค่อยซื้อ
เจ็ด
เย่
เสี่ยงดวง
โอเคขอพรจากพระเจ้า
ตาฉันแล้ว ห้า
ฮ่า
โอเค
ห้า
อือ
ตาฉันแล้ว
เอาต่อไปเลขอะไรอ่ะ
โอเค
สี่
สี่
เออห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอเค แฮ่ ขี่บ้างเนี่ยขี่เอ็กขี่
มีสามไหม
เอ็กขี่เลย
ห้า
เย
ห้าแยะ
่
เฮ้ยวันนั้นทำไมวันนี้มีแต่เลขห้าวะ เอาเร็วๆวิ
ยกเลิกอยากให้ทำอะไร
ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
กูน่าจะทำนะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เจ็ด
เจ็ด
บู สวยดี
ตาฉันแล้ว
อ่ะมันนำผมขึ้นเยอะเจ้
สิบ
โอ้เก๋าจะสร้างตรงนั้นอยู่พอดี ใช้คู่มั่ง
ดับเบิลสิบ
อุ้ย
กู้
กูแป๊บ
ยอด
ไม่เอาแล้ว
สาม
สามขอพรจาก
พรแห่ง
ตาฉันแล้ว
พระเจ้า
พระเจ้า
ไม่มีเงิน
ต้องใช้เงิน
ฮะ ต้องใช้เงินอยู่ได้
เจ็ด
เหลืออีกสิบห้ารอบอ่ะ คิดดูตกอันนี้ชัวร์ อุ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ยกตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ก็ก็ก็ไกล
แปด
ก็ไปไม่ได้
ไม่นะ
แถมเสียอีก
ไหนใครว่ากูไม่กล้าเข้าไปกูยังมีเงินเยอะ
แล้วทำไมหรอกนะ นะ
<laughs>
ใครใครว่าเธอ
สู้หน่อยฮึดสู้เลย
แรงที่
ให้มันเลือกอัตโนมัติ
เออ
เลือกอัตโนมัติ
อะไรดีวะ
เลือกอัตโนมัติหรือล้มละลาย
เลือกอัตโนมัติ โอ้โหแลนด์มาร์คฉันทั้งนั้น
ตาฉันแล้ว
อู้หู โหเรียกมีเหล็กแล้ว
เล็ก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 แฟงต้องไปเล่นเกมโบนัสถึงจะได้
หก ตาฉันแล้ว
เงินไม่พอ
จะได้เงินแล้วเนี่ย
โอ้ยเกือบตกแลนด์มาร์คแฟงอุ้ยอุ้ย
โอ้ยได้ตกเลยโอ้ยโอ้ยได้ตกเลยโอ้ยได้ตกเลย
อุ้ย
ที่ที่จะสร้าง
เออถ้าเกิดเล่นตกเนี่ย ตรงนี้เลย โอ้ตรงไหนเยสเค แต่เล่นเกมอะไร
แค่รอดให้ได้
โดยไม่โดน
เอาอีก
ว้าวชนะแล้ว
ยังไม่ชนะต้องอีก
แพ้แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
เงิน
มาดิ
หก
จ่ายแป๊บเลยแม่โคตร เชื่อเออเออดีเลย
แพ้
แล้วยังไม่แพ้เล่นอยู่เนี่ย
สิบ
โอ้ยแฟง
ดี
กลาง
กู
เอาอีก เอาเอาอีก
ตาฉันแล้ว
ทำอะไรของมึงอ่ะ
ให้มึงสร้างตรงนี้
ก็กูก็ตกเป๊ะพอดีนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค
ยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย